พระอาจารย์ดตรสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรวลยลักอัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัตรวรัติยราชนารีทรงมีพระปณิธานอันแน่วแน่ที่จะสืบสานพระราชปณิธานในพระบาทสมเด็จพระบรมชนากาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิจพระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงในการดูแลทุกสุขของพระศรกนิกรชาวไทย รวมถึงสรรพชีวิตภายใต้ร่มพระบารมีให้ได้รับความผาสุกด้วยทรงห่วงใยปัญหาโรคพิษสุนัขบ้าที่เป็นปัญหาสำคัญของชาติและประสงค์ให้โรคพิษสุนัขบ้าหมดไปจากประเทศไทยด้วยโครงการสัตว์ปลอดโรคคนปลอดภัยจากโรคพิษสุนัขบ้าตลอดระยะเวลาการทรงงานขับเคลื่อนปัญหาโรคพิษสุนัขบ้าให้หมดไป จำนวนผู้เสียชีวิตจากโรคพิษสุนัขบ้ามีแนวโน้มลดลงอย่างต่อเนื่องคนที่เป็นโรคพิษสุนัขบ้านี่จำนวนน้อยลงค่ะจริงๆแล้วปีนี้นี่มีสองคนแต่แรกนึกวจะมีหนึ่งคนที่สองเนี่ยอาจจะแก่ใจยังเด็กอะค่ะอายุแค่สิบหถูกหมากัด นี่ทางจังหวัดก็พยายามจะพาเข้าไปฉีดวัคซีนเด็กปฏิเสธไม่ยอมฉีดค่ะบอกว่าแผลนิดเดียวแล้วเขาก็อยู่ต่อมาอีกนานพอสมควรเพราะว่ามันไม่เหมือนสุนัขก,กับสุนัขนะคะถ้าสุนัขบ้าไปกัดสุนัขธรรมดาสุนัขธรรมดานี่จะเริ่มแสดงอาการบ้าเนี่ยตั้งแต่อาทิตย์หนึ่งถึงสออาทิตย์ แต่คนเนี่ยกว่าจะแสดงอาการว่าเป็นสุนักบ้าเป็นพิษสุนักบ้าเนี่ยบางทีก็สองอาทิตย์ก็มีค่ะหนึ่งเดือนก็มีค่ะสามเดือนก็มีค่ะหกเดือนก็มีค่ะเพราะนั้นจะทำให้คนที่ไม่มีความรู้เนี่ยอาจประมาทคิดว่าผ่านไปหลายเดือนแล้วคงไม่เป็น แต่ไม่ใช่นะคะคือถ้าถูกถกมากัดเนี่ยพี่แนะนำเลยค่ะว่าไปฉีดยาเลยดีกว่าเพื่อป้องกันนะคะทรงมีพระมหากรุณาธิคุณออกหน่วยสัตวแพทย์อาสาจุลาพรเดินทางไปในพื้นที่หลายจังหวัดเพื่อให้บริการสุขภาพแก่สัตว์ในพื้นที่ห่างไกลเรา ทั้งฉีดยา,เ,าเรื่องพิสุนัขบ้าและทั้งธรรมันสุนัขด้วยเพราะว่าสุนัขที่มันก็ออกลูกได้เร็วมันท้องสองเดือนเท่านั้นออกลูกถี่ก็เยอะอย่างถ้าสุนัขที่มีคนเลี้ยงบางครั้งก็ต้องอธิบายให้เขาค่ะว่าตัวนี้มีลูกมันแล้วหลายตัว ไม่ทำหมันก็เป็นภาระกับผู้เลี้ยงโดยเฉพาะสุนัขตัวเมียอยากจะแนะนำให้ทุกคนที่อยากจะทำหมันมันเนี่ยพามาให้หมอผ่าตัดเลยค่ะเพราะว่าการฉีดฮอร์โมนเข้าไปอย่างที่ทำกันเยอะมากจะทำให้เกิดอาการมดลูกอักเสบ แล้วก็เป็นหนองขึ้นมาและถ้าไม่ได้รับการผ่าตัดอย่างโดวนจะตายค่ะนอกจากการให้บริการด้านสัตวแพทย์แล้วยังทรงมีพระดำริให้จัดสร้างศูนย์พักพิงสัตว์เลี้ยงไร้บ้านนครชัยบุรินทร์เพื่อจัดการปัญหาโรคพิษสุนัขบ้าอย่างเป็นระบบและยั่งยืนพี่เน้นที่ว่าดูแลเขาใกล้ชิดและทำให้เขาแบบที่ว่า ตัวไหนดูเราค่อยมาปรับพฤติกรรมเขาให้เป็นมิตรกับคนมากขึ้นแล้วก็คอยดูสุขภาพทั่วไปในเมื่อ,อสุนัขได้รับการดูแลอย่างดีนี่หน้าตาเขาจะน่ารักมากกว่าที่หมาจรจัดที่อยู่ข้างทางพี่ก็เพียงแต่คิดว่า ถ้าใครอยากเลี้ยงสุนัขจริงๆมาดูที่นี่ได้ค่ะชอบตัวไหนบอกได้เลยให้ไปเลี้ยงเลยค่ะตลอดระยะเวลาแห่งการทรงงานศาสตราจารย์ด็อร์สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัตวรคัตยะราชนารีทรงทุ่มเทพระวรากายอย่างไม่ทรงย่อท้อ และได้ส่งช่วยเหลือส่งเสริมให้ทั้งคนและสัตว์เลี้ยงได้ใกล้ชิดกันอย่างปลอดภัยมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นในทุกหย่อมหญ้า